โอ้ยเป็นไงบ้างวันนี้มีโชค หมอให้กินยานะครับอาทิตย์หนึ่ง เอ้ย โอเครอดไปอีกวัน โอ้ย โอ้ย อาการมีโชค รู้เลยว่าป่วยนะครับ
เนื้อเก่งแล้ว
จะได้หายไวๆ จะได้เล่นกับเพื่อน
เออหมดแล้ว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 
หมอบอกว่า ไม่เป็นไรมาก แต่เราก็เป็นห่วงอยู่ดีเนาะ เห็นอาการแล้ว ให้พักก่อนให้พักก่อน นอนนอนนอนพักนอนพัก โอ้ยเช็ดตาให้
อร่อย จะหมดแล้ว เดี๋ยวนี้กินยาเก่ง
ใกล้จะหายแล้วนะครับ
เฮ้
เมื่อวาน
ย ไอ้ยะตัวหายร้อนแล้วเนี่ย
ปะ มาเล่นได้ อาการน่าจะดีขึ้นนะครับ ประมาณได้หาหมอได้4 วัน น่าจะเย็นนะครับ ข้างในก็น่าจะมีอีกนะครับ แมวแต่ละตัวก็หาที่เย็นๆนอนนะ <laughs> ออกมานะ ไม่รู้จะออกมาหน่อยนอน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  ไม่มีของกิน <laughs> อีกตัวหนึ่งครับ ส้มหล่น โอ้มีอีกตัวครับตรงโน้นครับ ไหล อ๋อมันไหล